ทุกท่านพร้อมไหมครับครับก็ครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับสำหรับในเรื่องของผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการนะครับก่อนอื่นผมเองก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับที่ได้ออกมาใช้สิทธิใช้เสียงในการเลือกตั้งและก็ออกเสียงประชามติในวันนี้นะครับถึงแม้ผลการเลือกตั้งอาจจะยังไม่ได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้ เป็นข้อสรุปนะครับอย่างเป็นทางการแต่อย่างไรก็แล้วแต่ผมเองต้องอแสดงความยินดีอย่างหนึ่งที่อย่างน้อยๆผลการจัดทําประชามติในตอนนี้มีแนวโน้มสูงมากนะครับที่จะผ่านความเห็นชอบจากประชาชนในการเดินหน้าการจัดทารัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับจากผลณตอนนี้ที่ดูเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ60%กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับสำหรับผลการเลือกตั้งเองนะครับในส่วนของพรคประชาชนเองเราก็ยอมรับนะครับในส่วนที่ว่าดูจากคะแนนณตอนนี้ผลการเลือกตั้งณตอนนี้เนี่ย เราอาจจะไม่ใช่พักอันดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นไปตามที่ตัวผมเองนะครับแล้วก็แกนนําของพักทุกคนได้เคยแสดงจุดยืนแสดงความคิดเห็นไว้ในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับว่าเราต้องเคารพในหลักการของกระบวนการการเมืองในระบบรัฐสภานั่นก็คือให้พักการเมืองอันดับหนึ่งเนี่ยได้เป็นพักแกนนําในการจัดตั้งรัฐบาลก่อนนะครับก็สำหรับในเรื่องของผลการเลือกตั้งนะครับก็น่าจะมีรายละเอียดประมาณเท่านี้แต่อยากจะขอทิ้งท้ายก่อนที่จะ ให้ทางสื่อมวลชนได้ตั้งคำถามนะครับอยากจะขอเป็นกําลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับผมเชื่อว่าการเลือกตั้งทุกครั้งคือการหาทางออกให้กับประเทศนะและตราบใดที่ทุกคนยังเชื่อในพลังของตัวเองนะครับยังออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับมีส่วนร่วมกับการเมืองเยอะๆผมมั่นใจว่าประเทศไทยมีทางออกนะครับแล้ววันนี้ตัวผมเองพร้อมกับทีมผู้บริหารนะครับเพื่อนสสทุกคนเราพร้อมที่จะเดินหน้าต่อเพื่อทางานรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนครับ ต้องบอกว่าอ,อ,อย่างที่ได้บอกกันนะว่าถ้าพรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนําในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วเขาสามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับยังไงเราก็ต้องทําหน้าที่เป็นฝ่ายคา้านอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราผมได้เคยประกาศไปแล้วว่าไม่สามารถที่จะโหวตให้กับแคนดิเดตของพรรคภูมิใจไทยได้นะเพราะนั้นณนะตอนนี้ก็อย่างที่ผมได้บอกไปครับเราไม่ใช่พรรคอันดับหนึ่งกระบวนการณนตอนนี้ก็คือ,อ,อต้องออให้ทางพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับเขาได้ดําเนินการจัดตั้งรัฐบาลก่อน คงไม่ได้เป็นการจับแข่งนะครับอย่างที่บอกว่าเราเคารพในเรื่องของหลักการที่ว่าออพรรคอันดับหนึ่งจะต้องเป็นพรรคแกนนาในการจัดตั้งรัฐบาลก่อนนะตอนนี้พรรคประชาชนคงไม่ได้ไปตั้งแข่งกับเขาแอนะบก็ต้องให้สิทธิ์เขาเต็มที่ในการตั้งรัฐบาลก่อนครับครับก็เป็นการสะท้อนเจตจำนงของประชาชนอยู่แล้วครับในทุกๆก,การเลือกตั้งนะครับยังไงก็แล้วแต่ผมเองก็ยังมีความปรารถนาที่จะเห็นสัดส่วนของจํานวนผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยนะครับเออไม่ มากเท่าเท่าเดิมหรือว่าไม่น้อยลงกว่าเดิมนั่นก็จะเป็นการสะท้อนเสียงของประชาชนที่ดีที่สุดกับครับรววก็ทุกๆการเลือกตั้งนะครับมันก็เป็นการสะท้อนความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมเองไม่อยากจะลงวิเคราะห์การเมืองในวันนี้นะครับเพราะว่าต้องบอกว่าพวกเรายอมรับในผลการเลือกตั้งที่ออกมาตราบใดที่ประชาชนออกไปใช้สิทธิใช้เสียงของตัวเองเราเคารพในเสียงของประชาชนมากที่สุดอยู่แล้วครับ ก็ทุกอย่างอยู่ที่ประชาชนเป็นคนตัดสินครับให้ทางที่สาธารณะนะครับนักวิเคราะห์ต่างๆหรือว่าประชาชนทุกคนนะครับก,ก็คงออกไปแสดงเจตจำนงของตัวเองตามความรู้สึกของตัวเองในส่วนของพรกประชาชนเองนะครับไม่ว่าเหตุผล เบื้องหลังที่แต่ละคนออกไปลงคะแนนในวันนี้จะเป็นอย่างไรเราพร้อมนะครับที่จะเดินหน้าทํางานการเมืองของเราต่อไปตาแบบที่พวกเราเชื่อนะก็คือการสถาปนาการเมืองของประชาชนขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็การเดินหน้าการผลักดันนโยบายที่เป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนทุกคนครับ Can you repeat, it, repeat that again? Yeah. Early results show that Bong Chai Thai is leading by a wide margin. Uh, how do you reconcile the fact that people's voices have leaned towards Bong Thai Thai, but with your party's position of not supporting him to be prime minister? That's my first question. Second is how would you reassess your chances of being prime minister, and what steps would you take to get there? Thank you. I, I think I, I would like to insist uh, our uh, our stance that. Uh, despite the the final result uh, doesn't show out uh, now, but uh, if we see the current result we, uh, uh, we so we are so quite sure that we cannot win this election, and we have to um, to act as what uh, I say or what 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 we said uh, before during the election campaign that we uh, respect to the the, the, uh, the parliamentary system that we have to allow uh, the, the winner to form the government first. And for now, we, we, we don't think anything that we, we are going to form the government uh, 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 with the competition with Pum Tai Thai. <laughs> ต้องบอกว่าไม่ได <sens> <ics> <sh arp> ้มีการท้าบทามอะไรกับพักการเมืองใดแต่อย่างไรนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกว่ากระบวนการในการท้าบทามเนี่ยต้องเป็นสิทธิ์ของพักอันดับหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ในตอนนี้เองเนี่ยดูจากผลการเลือกตั้งล่าสุดเราประเมินว่าเราไม่น่าที่จะสามารถชนะการเลือกตั้งได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ยืนยันในคําพูดเดิมนะครับว่าเราเคารพการเมืองในระบบรัฐสภายังไม่ได้มีการท้าบทามนะครับกับพักการเมืองใดๆน่นับ ก็ถ้าพักภูมิใจไทยเป็นคนท้าทามมาก่อนผมว่าเมื่อกี้ได้ตอบไปชัดเจนแล้วนะครับว่าเราไม่สามารถไปร่วมรัฐบาลที่พักภูมิใจไทยเป็นแกนนาในการจัดตั้งรัฐบาลได้แน่นอนเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะยกมือโหวตคนดิเดตของพรคภูมิใจไทยให้เป็นนายกรัฐมนตรีได้ยังไม่มีการท้าทามใดๆทั้งสิ้นครับครับเรื่องนี้ผม ครับเรื่องนี้ผมได้แถลงไปหลายครั้งก่อนน้านนี้แล้วนะครับว่าสิ่งที่เราได้ตัดสินใจไปก็คือในเรื่องของการเดินหน้าการจัดทารัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับก็ทราบดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาอาจจะมีประชาชนนะครับบางส่วนที่ได้สะท้อนอ,อ,อารมณ์ความรู้สึกออกมาซึ่งผมเชื่อว่าเราได้ผ่านกระบวนการตรงนั้นมาหมดแล้วนะครับส่วนว่าจะมีผลต่อการเลือกตั้งตรงนี้หรือไม่อย่างไรผมเองคงไม่สามารถที่จะไปตอบนะครับคนที่ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งในวันนี้ได้ทั้งหมด อย่างไรก็แล้วแต่นะครับสำหรับผลการเลือกตั้งวันนี้ที่ออกมาเราน้อมรับนบทุกเหตุผลเบื้องหลังแล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าทํางานต่อเพื่อดึงความเชื่อมั่นของพ่อแม่พี่น้องประชาชนกลับมาครับต้องประเมินพลังของบ้านใหญ่กรอบมครับครับมีการประเมินอ,อยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับระหว่างการเมืองออที่อาจจะเรียกว่าใช้ระบบการเมือง รูปแบบวิธีหนึ่งนะครับกับวิธีการทํางานการเมืองแบบที่พรักประชาชนดําเนินมาโดยตลอดตั้งแต่อนาคตใหม่เก้าไกลและถึงพักประชาชนนะครับเราเองก็พร้อมที่จะทํางานให้ดียิ่งขึ้นนะครับเข้าถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นเพื่อ,อ,อให้การเลือกตั้งครั้งหน้าเราได้รับความไว้วางใจมากกว่านี้ครับ ก็ได้รับมาหลายเรื่องนะครับแต่ว่าผมเองไม่อยากจะเอามาใช้เป็นเหตุผลหลักที่จะทําให้เราไม่ยอมไม่น้อมรับเสียงของประชาชนนะครับที่เกิดขึ้นเป็นจุดๆเป็นกรณีก็ว่าเป็นหลายกรณีไปแล้วก็ทีมงานของพรคเองเนี่ยก็ได้มีการร้องหรือว่าประสานงานไปยังกรกตหรือว่าให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนอยู่แล้วอย่างต่อนเนื่องนะครับในช่วงวันที่ผ่านมานี้นะครับก็สําหรับผลการเลือกตั้งในภาพรวมในะขณะนี้ก็เป็นไปตามที่ผมได้แถลงไปก่อนหน้านี้ครับ ในเมื่อต้องการแก้ไขรัฐมนุนหรือทำรัฐมนุใหม่ทำไมถึงไม่ตั้งตั้งรฐัฐบาลแข็งหรืออย่างน้อยรัฐบาลประปูตใจไทยเพื่อให้มันผลักดันออกไปได้กี่เพราะประชาชนเห็นชอบมากกว่าเนี่ยครับ,รบก็ยืนยันในในในเรื่องหลักการเดิมนะครับว่าในเมื่อ,อ,อพรรคอันดับหนึ่งชนะการเลือกตั้งให้เขาจะตั้งรัฐบาลก่อนและหลักการที่2ก็คือ,เ,อ,อเรายึดถือในคําพูดของเรามาโดยตลอด ในช่วงระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งออผมเองแกนนำของพรกหลายๆคนรวมถึงคนที่มีโอกาสได้ไปขึ้นเวทีดีเบตก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันนะว่าเราไม่สามารถที่จะยกมือโหวตให้กับแคนด,ดิเดตของพรคภูมิใจไทยได้นะครับดังนั้นเนี่ยยังไงก็ตามเราไม่สามารถที่จะร่วมรัฐบาลที่มีพักภูมิใจไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้อยู่แล้ว<ใ>นะครับก็ขอเขอรียกร้งกองสมาชิกรัฐสภาในอนาคต ทุกๆคนละกันครับที่จะทําหน้าที่ตรงนี้ในเมื่อถ้าเสียงของประชามติออกมาแล้วนะครับว่าประชาชนอยากเห็นการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็มุ่งหวังให้ทุกคนเดินหน้าตามยจจำนวนของประชาชนมากที่สุดครับงวว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะถูกี้ดติดารอไม่ได้เป็นรัฐบาลี่จะักันมาดีนะครับครับต้องบอกตามข้อเท็จจริงว่าการผลักดันรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้ผ่านสภาก็ไม่ได้อาศัยเฉพาะเสียงข้างมากในสภาล่างอย่างเดียว ไม่ได้อาศัยเฉพาะเสียงของสสอย่างเดียวนะครับยังต้องอาศัยเสียงของสมาชิกผู้ที่สภาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนผมเข้าใจดีว่ายิ่งเรามีเสียงของสภาล่างมากขึ้นเท่าไหร่นะครับเราก็ยิ่งมีโอกาสในการผลักดันร่างรัฐมนูญฉบับใหม่เนี่ยให้ผ่านสภามากขึ้นเท่านั้นนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ปัจจัยทั้งหมดครับนักคะแนนตรงนี้ครับในเวต่างๆือมวลชนเอาข้อมูลจากกรมารายงานแต่ผลลักคะแนนของพรรคประชาเนี่ยตรงกับกรแค่ไหนแตงต่างมากแค่ไหนก็อาจจะไม่ได้ตรงกันถึงขนาด100ซนะครับแต่ว่าในภาพรวม นะครับกเ็เราก็ผมเองก็ค่อนข้างมีความมั่นใจว่าไม่น่าที่จะเ,เปลี่ยนหรือว่าพลิกไปจากสิ่งที่ผมได้ถแถลงไปก่อนหน้านี้นะครับว่าประเมินแล้วเนี่ยคาดการแล้วเนี่ยอย่างไรก็ตามไม่น่าสามารถที่จะเป็นพรรคที่ชนะการเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งได้ครับ ก็จริงๆช่วงระหว่างการเลือกตั้งที่ผ่านมาเราก็จะเห็นกรณีของแคนดิเดตของพรรคูม so ิใจไทยเองนะครับหรือว่าแม้แต่คุณอนุทินเองเนี่ยที่ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเห็นชอบกับการจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับดังนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าหลังผ่านการเลือกตั้งไปแล้วมีการตั้งรัฐบาลไปแล้วนะครับแล้วในเรื่องการกระบวนการเดินหน้าการจดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย สอสอในรัฐบาลชุดต่อไปเนี่ยจะลงมติอย่างไรนะครับ่ะะค่เอ่อ I just uh, reply to him in Thai uh you know I I would like to see all parliamentarians respect to the Thai people's word uh, for the referendum that they uh, agree to continue uh, to draft a new constitution and I People's do our best to we will best this party push as a p r คะแนนที่มันลดพวกขนาดนี้คิดว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของวรรณกรรมที่มีการสื่อสารและเอาไปตีความเข้าใจผิดของการด้อยค่าอาหารที่ว่าเกี่ยวแม้กับคนที่เขาทำชาตและเป็นเรื่องทุจริตใช่ไหมครับคือเรื่องเรื่องรายละเอียดจริงๆว่าตกลงประเด็นไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่เกิดจากการโจมตีหรือว่าประเด็นจุดยืนของพรรคในอดีตจะส่งผลถึงการเลือกตั้งหรือเปล่า ผมขออนุญาตยังไม่แสดงความเห็นตรงนี้นะครับต้องบอกว่าทุกๆเหตุผลเนี่ยผมเชื่อว่ามีปัจจัยมากน้อยต่างกันไปนะครับแล้วก็ไม่อยากที่จะหยิบยกเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งรวมถึงกรณีที่การจัดการเลือกตั้งในบางหน่วยเนี่ยไม่ได้เป็นไปความเรียบร้อยด้วยเอามาเป็นเหตุข้ออ้างที่ทําให้เราไม่สามารถชนะการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งได้วันนี้เนี่ยผลในภาพรวมมันออกมาเป็นแบบนี้ก็นอมรับเสียงของประชาชนครับ ดูจากผลนะตอนนี้นะครับก็ยังเชื่อมั่นอยู่นะครับว่ากรทมทั้ง33เขตนะครับน่าจะเป็นของพรรคประชาตนแต่ว่าก็ขอติดตามผลจนถึงวินาทีสุดท้ายจนผลออกมารั้อยาวี่เี่ปอร่เซ็น้้นนอีหต์ครับผมมั่นใจว่าไม่มีเจ้าหน้าที่องค์คาพยพ ของพรรคคนไหนหรือผู้สมัครของพรรคคนไหนที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับลองไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าตกลงแล้วเนี่ยสิ่งเหตุผิดปกติที่เกิดขึ้นเนี่ยตกลงแล้วใครกันแน่ที่เป็นผู้ว่าจ้างหรือเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังครับสว่วนีรจะมีการดาเนินคดีหรือว่าจัดการอย่างไรหคะเพราะมันถือเป็นการใส่รายป้ายสีพรรคเราเลยครับ,รบก็เดี๋ยวดูหลักฐานข้อเท็จจริงก่อนนะครับถ้า เห็นชัดได้ว่าเป็นความพยายามในการใส่ลายป้ายสีกันก็พร้อมใช้ดําเนินกระบวนการทุกอย่างตามกฎหมายที่ให้อํานาจพวกเรา,เาไว้ก็พร้อมดําเนินการเต็มที่ครับ,รบาาาคาว่าไม่ตั้งรัฐบาลแข่งความหมายโดยอ้อมก็คือการที่ถ้าพรรคภูมิใจไทยสามารถตั้งรัฐบาลได้เราก็ต้องเป็นพรรคฝ่ายค้านอยู่แล้วครับครับขอ ขอฝากไปยังทุกๆุกพักแล้วกันครับก็ผมเชื่อว่าทุกคนทุกพักการเมืองออน้อมรับผลการเลือกตั้งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอยากจะให้ทุกพักการเมืองได้เคยสัญญาอะไรไว้กับประชาชนนะครับอย่างเช่นในเรื่องการเดินหน้านการจัดทำรัฐธรรมรนูญฉบับใหม่รวมถึงอีกหลากหลายนโยบายนะครับก็อยากจะให้ทุกพักนะครับรักษาสัญญาของตัวเองครับ ก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับมีหวังกับการเมืองนะครับสำหรับโหวตเตอร์ของพรรคประชาชนเองก็เช่นเดียวกันครับอ,อ,อย่าพึ่งหยุดเชื่ออย่าพึ่งหมดหยุดหวังนะครับผมเชื่อว่าการเดินทางของพวกเรา8ปีที่ผ่านมานะครับทุกๆคนช่วยสร้างการเปลี่ยนแปลง มาได้ไกลมากๆแล้วกฎหมายที่ก้าวหน้าในประเทศไม่ว่าจะเป็นสมรสเท่าเทียมสุราก้าวหน้าหรือแม้แตก่กฎหมายคุ้มครองแรงงานเราก็สามารถผลักดันผ่านสภามาด้วยกันได้นะครับซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วกฎหมายที่ผลักดันผ่านมานี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับประชาชนคนไทยทุกคนนะเพราะนั้นอยากจะสื่อสารถึงประชาชนทุกคนด้วยไม่ว่าคุณจะเคยเป็นโวตเตอร์หรือว่าเป็นคนที่เคยเลือกให้กับพักประชาชนหรือว่าย้อนหลังไปตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ก้าวไกลหรือไม่นะครับในทุกๆการเลือกตั้งก็อยากจะให้ทุกคน ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองกันให้เยอะๆมีส่วนร่วมกับการเมืองเยอะๆะร,ร่วมตรวจสอบกันนักการเมืองสม่ําเสมอดูว่ารัฐบาลต่อไปนะครับทำตามคํามั่นสัญญาที่เคยให้ไว้หรือไม่นะครับแล้วก็คนที่จะตัดสินนักการเมืองก็มีแค่คนเดียวซึ่งเป็นสถาบันที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด,ใน,ดในประเทศนี้ก็คือพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนครับ,รรยยบก็ใครที่ ทางพรรคภูมิใจไทยไม่ได้เทียบเชิญหรือว่าไม่ได้ไปร่วมรัฐบาลก็คงเป็นฝ่ายคานร่วมกับเราแล้วครับ I I I just reply in Thai earlier that uh, right now we we must wait uh, the, the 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 first uh, party the first ranking party ภูมิใจไทย party to form the government first and if the, y cannot form the government, so let it be to uh, be the, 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 parliamentary system process. กับการทํางานร่วมกับพรรคฝ่ายค้านก็คือผมว่ามันเป็นไปตามกลไกที่ผ่านมาอยู่แล้วในในในระบบรัฐสภานะครับ,รรกกบ,บทุกคนก็ต่างคนต่างตรวจสอบอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ไม่น่าจะติดขัดอะไรครับ ต้องบอกว่าจํานวนนโยบายที่พรรคภูมิใจไทยยื่นต่อกรกะตออยังเป็นทางการแค่แนโยบายเองนะครับก็ผมว่าในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยการทํางานการเมืองในพื้นที่ก็เป็นสิ่งสําคัญที่พรรคให้ความสําคัญมาโดยตลอดนะครับก็บอกว่าไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะออกมาเป็นอย่างไรในวันนี้นะครับผมยืนยันว่าเราทํางานในพื้นที่อย่างเต็มที่และพร้อมจะทําให้ดีขึ้นกว่านี้และผมก็เชื่อว่าการทํางานในพื้นที่ที่เข้าถึงประชาชนเนี่ยอย่างดีที่สุดจะนํามาซึ่งชัยชนะในการเลือกตั้งเขต

เพราะนั้นในเรื่องของรูปคดีเองก็คงไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมที่ผมได้เคยเออถแถลงไว้หรือให้ข้อมูลไว้ต่อสื่อมวลชนนะครับออแต่สำหรับในช่วงจังหวะเวลาที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ขอให้ประชาชนทุกคนก็ช่วยกันสังเกตครับ มันมีสัญญาณแปลกที่มันแตกต่างกับวันที่ปแล้วจะทำยังไงออกเรื่องพวกนี้ครับ,รบก็จริงๆตอบไปแล้วบางส่วนก่อนหน้านี้นะครับว่าดูในภาพรวมเนี่ยก็ยอมรับผลในภาพรวมนะครับส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน่วยเฉพาะพื้นที่หรือเฉพาะเขตเลือกตั้งเนี่ยก็ว่าเป็นรายกรณีไปแล้วก็พักก็พร้อมที่จะดําเนินการตามช่องทางทางกฎหมายทุกอย่างอย่างเต็มที่ถ้ามีพยานหลักฐานที่เห็นแล้วเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่ามีการกระทำความผิดจริงครับ ยอมรับผลการเลือกตั้งที่เราไม่ได้ชนะการเลือกตั้งมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งครับโอเคนะครับขอบคุณนะครับทุกคนครับเดี๋ยวมีแหกขอบคุณอยู่แล้วขอบคุณนครับเดี๋ยวรอแจ้งอีกทีแล้วกันครับ